เรียนเรียนทุกท่านค่ะ เรียนท่านวิทยากร ท่านผู้บริหาร ผู้แทนหน่วยงาน นักวิจัย แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมทุกท่านนะคะ ในนามของศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ สวทช และนักวิจัยในโครงการ ขอขอบคุณทุกท่านวิทยากรทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้มุมมองและประสบการณ์อันเป็นประโยชน์ กับการดำเนินงานของโครงการ การพัฒนารูปแบบการประเมินเทคโนโลยีและการลงทุนที่เหมาะสม เพื่อจัดทำเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายสำหรับภาคอุตสาหกรรม ใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุน เทคโนโลยีการผลิตพลังงานชีวภาพด้วยการดักจับ และกักเก็บ Carbon โครงการเราชื่อยาวมากนะคะ แต่ว่าเป็นเป็นชื่อยาวตามความตั้งใจของพวกเราที่เราตั้งใจทำงานช่วยทุกท่าน ให้ ให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ กิจกรรมในวันนี้ช่วยให้ ทางคณะทำงานได้รับข้อมูลสำคัญเพื่อปรับใช้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่ เราจะเสนอต่อผู้เกี่ยวข้อง ในอีกทีหนึ่งนะคะ จากที่ประชุมวันนี้เราได้เห็นเลยว่าสำหรับการมุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero ของประเทศด้วย BECCS เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีการสื่อสาร มีมีการเตรียมความพร้อมในการลงทุนทั้งทางด้านเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ รวมทั้งเราจำเป็นต้องมี นโยบายสนับสนุนการดำเนินการที่ชัดเจนในรูปแบบทางเลือกต่างๆ และในวันนี้ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายก็ให้เกียรติมาร่วมหารือกันถึงแนวทางกลไกทางการเงินและการสร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ ภาคอุตสาหกรรม ภาคการเงิน และภาคการศึกษาวิจัย เพื่อรวบรวมสรุปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการลงทุน และก็ลดลดอุปสรรคต่างๆนะคะ จะเห็นได้ว่าอันนี้สรุปจากที่คุยกันเมื่อกี้นะคะ ถ้าเราช่วยกันประสานให้เกิดความร่วมมือการทำงานระหว่างกันจากทุกภาคส่วนรวมถึงการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และก็ระดมสมองเพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ซึ่งทุกวันนี้ยากขึ้นนะคะ เท่าที่สังเกตดูเทคโนโลยีอย่างเดียวไม่พอ การเงินอย่างเดียวไม่พอ แล้วเราก็ถ้าสังเกตเราจะมีฟลอร์ที่เราได้พบกันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น และจริงๆพวกเราก็เกิดความสนิทสนมกันมากขึ้น ก็คิดว่ามีประโยชน์นะคะที่เรามาเจอกันในในวันนี้ ท้ายสุดนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ และเดินทางกลับบ้าน โดยสวัสดิภาพรถไม่ติดมากในวันนี้นะคะ วันนี้เป็นเย็นวันศุกร์จริงๆแล้วถ้า ถ้าทำอันนี้เสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านกันเถอะค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ